ขอบคุณทุกอย่างที่หนูยังรักและคิดถึงเหมือนเดิม
เขาจะกอดพี่โก้อะ
ทุกวันเนี้ย
เขาจะเข้ามากอดพี่โก้
เรารักหมูนะ
เมื่อวิญญาณยังคอยห่วงและคอยตาม
หนูยังรักและเคารพเหมือนเดิม
เรื่องราวในอดีตยังคงสร้างบาดแผลมาจนถึงปัจจุบัน
หนูโดนตราหน้าว่าไอเด็กอกตัญญูไอเด็กเนรคุณหนูเก็บมาตลอดทั้งชีวิตหนูหนูไม่เคยพูดให้ใครฟัง
เมื่อประตูแห่งกาลเวลาเปิด ดวงวิญญาณที่รอคอยการกลับมาเพื่อ
ไม่มีวันไหนที่หนูไม่คิดถึงอา
ขอโทษ
ใครมาหาโก๊ะตี๋อาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคม 2568 เวลา 19:59 น.ประตูแห่งกาลเวลาเปิด ห้ามพลาด
มหัศจรรย์หมู่
หนูจะทำให้ผู้หญิงคนนี้มีความสุขที่สุดบนโลกมนุษย์